จ้า
ครับว่าไงครับ
อันสุดมันสุดหมื่นหานี่มันได้หยังแหน่ก็จ้ะ
ชุดหมื่นห้าใช่ไหม
แม่น
ก็เพื่อนๆหลายคนก็อาจจะงงหรือสงสัยอยู่นะครับแล้วชุดนี้แน่นอนครับก็จะได้เป็น sub bass นะครับ เป็น โอ เอ็กซ์ สิบห้า นะครับ เป็น ตู้ลมหลังดอกแจ๋วๆเลยนะครับ ส่วนเสียงกลางได้ไปสองใบนะครับ แล้วก็เสียงกลางก็จะเป็น เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ เป็นแนวปากโหลดนิดๆนะครับ ก็ให้เสียงที่พุ่งชัดใสนะครับ ได้ไปสองใบเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะได้เป็นตัว power mixer ของ Pro Plus นะครับ สอง อี คิว ไว้จะเล่นเป็นระบบสตูดิโอ ระบบโมโน ระบบแยก sub bass อิสระนะครับ ระบบเอฟเฟกต์แท้นะครับ มีบลูทูธเอฟเฟกต์ แฟลชไดรฟ์ thumb drive เสียบคอม เสียบแยกลาย เสียบ mix ได้สี่ช่องนะครับ เสียบไมค์ลอยได้หลายตัวเลย ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ไปถือว่าคุ้มนะครับอ่ะแล้วก็ให้สายลำโพงไปด้วยนะครับ นี่เลย ผมให้ไปเลยนะครับ อิ่มๆเลยนะครับ บางที่ให้ไปเมตรสองเมตร ผมให้ไปรวมแล้วก็ เกือบยี่สิบเมตรเลย ผมให้ไปรวมเห็นไหมสุดยอดนะผมเนี่ย แม่ค้า แม่ค้าขายปลาอึ่งนะครับตอนนี้อ้าวนะครับ ก็เดี๋ยวสุดๆเลย
เลิกขายแล้วค่ะ
นะเลิกขายปลาละ
ใช่
อ๋อจะไปขายได้ข่าวว่าจะไปขายเสื้อผ้าใช่ไหม
ใช่
อ่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะฝากติดตามแม่ค้าขายปลาจะไปขายเสื้อผ้าด้วยครับเดี๋ยวจะทำเพจด้วยนะครับเพื่อนค่อยเข้าไปติดตามนะ
ขอฟังเสียงหน่อยค่ะช่าง
อ่าแน่นอนครับต้อง test ให้ฟังตลอดตัวนี้เดี๋ยวเราจะทยอยจัดส่งเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวรอรถมารับ นะครับ ก็เดี๋ยวจะแพ็คไปด้วยกันวันนี้สองวันนี้สามชุดนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาฟังเสียงกันว่ามันเป็นประมาณไหนครับ โอ้แรงไหมครับแม่ค้า
แรงมาก
ราคาสั่นเลยครับผม
ส่งผลงานเพลงใส่หนีใส่สินในรอบนี้ค่ะ เบิดคำเสียเว้าพอหูข่าวทั้งบ้านโทรมา กำลังนั่งแต่งหน้า จนว่าสอเขียนคิ้วหลุดมือ ผู้บ่าวเฮาสิเอาเมียมือนมือ แม่นอยู่บ่เล่าเฮอ คือคำเขาเว้ามา ได้ฟังชัดเจนหัวใจน้องนี่มนปานหำนางเอกหมอลำหงายต่ำลงมาเป็นทาง อยู่หลังเวที ส่องกระจกดูคราบน้ำตา ที่ไหลออกมา นอกบทของการแสดง นั่งห้องให้ ลีอยู่ใต้เวที อายมาเฮ็ดจังสี บ่สมน้องนี่ฮักแท้ พอได้รู้ข่าวปวดร้าวหัวใจอย่างแหง สิลำสอดแจ้ง ให้เพิ่นบ่นอนอ เฮา ผู้สาวหมอลำมันก็พอสมี
เดี๋ยวมาฟังเสียงใหม่นะครับ
เป็นนางเอกเด่นบนเวทีชีวิตจริงนั้นแพ้เขา
two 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 ทดสอบ check check check
บ่อยากหอดลำ ขึ้นทั้งรถ
two two
นั่งกอด
two two ทดสอบ check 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 หนึ่งสองสาม
กระเป๋า ใจยอมรับ
check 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 two one one two two ทดสอบเช็คหนึ่งสอง two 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 ทดสอบเช็คเช็ค ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า check one two two ตัวนี้เสียงไมค์นะครับ ยังไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์นะครับ ที่เด็ดก็คือเอฟเฟกต์ตัวนี้ครับ two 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 hey one two ทดสอบหนึ่งสองสาม check one two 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 สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
โอเคครับเพื่อนๆได้ฟังไปแล้วผมก็รับประกันได้เลยว่าถูกใจแน่ๆนะครับเพราะว่าเสียงมันดีมากนะครับเสียงไมค์ก็แจ่มนะครับเอฟเฟกต์แท้ร้องงานแนวงานเวทีเลยนะครับมันไม่ใช่แค่ Echo ร้องตามธรรมดาตัวนี้มันให้ reverb มีเยอะแยะเลยนะครับให้เพื่อนไปปรับเล่นนะครับมันก็เป็นเอฟเฟกต์ที่ได้คุณภาพในงบราคาแค่หมื่นกว่าบาทนะครับก็ถือว่าคุ้มฝากไว้ด้วยครับคุณแม่ค้าชอบไหมครับชอบ
ชอบมากค่ะ
ชอบชอบอีกแล้วใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะคะ
ชอบแต่เอาไว้ก่อนใช่ไหมครับ
อย่าเพิ่งปรับราคานะ
กำลังจะปรับแล้วนะแม่ค้านะโอเคฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวต้องรีบหาก่อน